ไลท์โฟล์คครั้งที่สอง กับ งานศรีสะเกษกาแฟครั้งที่หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ กลางวันเนี่ยมาชิมกาแฟได้ กลางคืนก็มีนะครับ แล้วก็ลีโอ สองเก้าเก้า บุฟเฟ่สามชั่วโมง จัดเต็มอิ่ม ตอนนี้ สบายๆไปก่อนอากาศหนาวมากครับ อากาศหนาวมาก ดึกๆเนี่ยได้มันกันแน่กับลิเก้นะฮะ สิงห์ทองมาแน่นอน จัดเต็มจัดหนักครับวันนี้ ใครที่อยู่ละแวกนี้ท่าเรือศรีสะเกษแวะมานะครับเพื่อนๆ อย่าได้พลาดนะครับ